ดูมายากลปกติจะเล่นกลางคืนครับเด็กมายากลเล่นกลางวันครับหายากครับ ครับก็กำลังคารวะท่านประธานอยู่ครับ นี่คือหมวกครับไม่ใช่หมวกแม่มดเจ้าเสน่ห์นะ นะครับดูในหมวกไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรแต่มีกระชอนตักปลาอยู่เฉยๆนะครับแต่ในกระชอนไม่ทราบว่าจะมีอะไรครับ เออเป็นดอกไม้ครับดอกไม้สำหรับเรานี้เพื่อเธอปรบมือเลยครับปรบมือหน่อยเนี่ยเห็นไหม กระชอนไม่มีอะไรฮะ อ่าก็เห็นเป็นดอกไม้นะครับ นี่คือในลูกเต๋า ไม่มีอะไรครับมีรูครับมองไปก็เห็นตาประธานนี่แหละ นะฮะ เราจะเอาดอกไม้ใส่ไป มองดูนะครับจับตาให้ดีนะครับ เด็กนักเรียนอ้าวมาเป็นในนี้ได้ไงเป็นลูกเต๋าได้ไงเนี่ย นักเรียนชั้นม สอง เท่านั้นนะครับปกติจะมีถึงชั้นม สาม ครับกาเกาะระโยง ครูแสกอีเดิน คู่แฝด คนเล่นมายากลคู่นี้เป็นชุดคู่แฝดนะฮะ แฝดไม่ใช่แฝดคนละฝาแฝดฝาเดียวกันครับ โยนลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋าไม่ตายสี่ตลอด <laughs> ลำบากใจ นี่ตอนนี้ นกนกเป็นรูปกระดาษนะครับ อ่านกพิราบเป็นตัวนำโชคครับ กระดาษจะกลายเป็นนกตัวจริงหรือไม่ขอดูครับจับตาดู จับตาดูระวังนี่คือนกในกระดาษเลย ไม่ได้ อ้ายเป็นนกตัวจริงเลยจับด้ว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 ยครับเดี๋ยวบินหนีครับเดี๋ยวบินหนี ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับโอ้โหเนี่ยคู่แฝดนะ จับยากนะนกนะจับได้ไหมน้องสีจับได้ไหม จับไม่ได้จะตุ๊บเลยเห็นไหม อ่าไม่ใช่เจ้าของจับไม่ได้ ดูนี่นะครับ โอ้โหลูกโป่งลูกโป่งสวรรค์ นี่นะครับเป่าออกมาสดๆเลยเออเป็นนี้ได้ไงอ่ะ กลายเป็นนกอีกปรบมือหน่อยอีกอ้อลูกโป่งกลายเป็นนก ตอนนี้บินไปแล้วไปเห็นต้นไม้เยอะนกไม่อยู่แล้ว คนมาเยอะนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะว่างเปล่าทั้งหมดนะดูไปดูมาครับ เป็นการเล่นมายากลพื้นๆจากโรงเรียนกาเกาะระโยง ได้แชมป์มาแล้วนะ รองแชมป์ประเทศไทยที่เมืองทองนะครับชุดนี้นี่ไปแข่งขันที่เมืองทองมาแล้ว ล่าสุดได้รองแชมป์ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนักศึกษาที่เมืองทองธานีล่าสุดครับได้รองแชมป์ประเทศไทย นี่คือคู่แฝดครับโอ้โห จากลูกเต๋าไม่มีอะไรเป็นนกพิราบ ปรบมือนะครับนี่นี่คือมายากล จากคู่แฝดชั้นม สอง ครับ น้องอินกับน้องเอิญไม่ใช่น้องยุยงกับน้องส่งเสริมนะครับชื่อน้องอินกับน้องเอิญ เพื่อป้องกันการสับสนนะครับสังเกตคู่แฝดเราให้สวมเสื้อคนละสีนะครับ น้องอินสีขาวน้องเอิญสีเหลืองครับ ตอนนี้ดูมายากลครับดูมายากล ไม่มีอะไรนะครับ ดวงดีดวงได้ครับ อ่ามายากลแฝดน้องอินน้องเอิญ จากกาเกาะระโยงครับขอบคุณผอ.ถวิลสายสุข ใครจะสนใจอยากจะเรียนก็ไปที่กาเกาะระโยง เปิดรับม หนึ่งถึงม สามครับ คราวนี้จะเสกครับเราจะเสกกระดาษโอ้ไม่ได้เอ้ยเป็นรมได้ไงพอไหมใครร้อนบ้างเอาไป เอ้ย อีกชุดหนึ่งแล้วร่มทำไมเยอะจังอ้าวไปโดนที่สองกันอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โหนี่ไม่ได้เลยนะครับนี่ ร่มสามครั้งแล้วนะครับมีอีกมาหมดยังหมดยัง หมดยัง ยังไม่หมด โอ้เสกเสกต่อไปเรื่อยๆเสกต่อไปเรื่อยๆล้วงมาอีกมีไหมเออ ทำไมมันเยอะแท้มันใส่ตรงไหนได้เยอะแท้ร่มอ่ะฮะมีอีกไหมเสกโอ้ โอ้ย มาอีกแล้ว มาหมดยังหมดยัง เออ เดาน่าจะหมดแล้วนะถ้าผมดูน่าจะหมดแล้วยังมีจะเสกอะไรอีกอ่ะ เออ จะเสกอะไรอีกน้องอินน้องเอิญจะเสกอะไรอีกลูก เสกอะไรอีกโอ้ โอ้ย ยังไม่หมดสักทีตบมือเลยครับโอ้ยมาอีกแล้ว มาแล้วโอ้ยหมดอีกแล้วโอ้เสกอะไรไม่หมดสักที หมดแล้วเฮ้ยยังมีอีกโอ้ยตกใจโอ้ยเยอะแยะเลยเอามาเก็บอะไรรอบนี้เจครับรอบนี้เจครับไม่ใช่อะไรมากนอกจากเงิน ครับนี่ดอกไม้นะฮะดอกไม้จะเปลี่ยนสีได้มีดอกสีเหลือง ดอกสีเหลืองนะครับ ครับ โอ้โหไม่มีสีดอกนี้มีสีชมพูอีก โอ้โหดอกไม้หลายสีเหลือเกินแสดงว่าน้องอินน้องเอิญหลายใจ เสื้อในเสื้อไม่มีอะไรครับเสื้อไม่มีครับเสื้อเสกน้อยเสกน้อย โอ้ยไม่กระถางใหญ่ตบมือหน่อยโอ้โหมสองทำได้ขนาดนี้นายกอบจผมนี่อึ้งเลยนะเนี่ยไม่เคยดูมายากล เออเอาอีกนะทำดอกไม้ไปเยอะแท้ เอ้ในเสื้อไม่มีอะไรในเสื้อไม่มีอะไรทำไมไปเยอะแท้ เสกน้องอินน้องเอิญเสกลูกเสก ว้าย ไม่ได้ว้ายหลากสีเลยนะครับแม่สุดยอดครับ อ่านี่คือน้องอินน้องเอิญครับ นะ ครับท่านสังเกตสีเสื้อนะฮะต่อไปเราจะดูในเรื่องของสีเสื้อน้องอินกับน้องเอิญ คนที่ถูกล็อกเสื้อสีเหลือง คนที่ถูกล็อกเสื้อสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ดูสีแล้วนะครับ ผมกำลังมาสังเกตดูก็ทำอะไรเนี่ย ในเสื้อสีขาว น้องอินน้องเอิญเนี่ยฮะเสื้อสีเหลืองสีดำในชุดดำนะฮะกำลังถูกจับล็อก ถูกขังโดนนะครับนี่ขังมัดไว้มัดเลยในฐานะที่ทำโทษในฐานะที่เป็นมายากลเก่ง <laughs> โอ้โหมัดเลย อันนี้คือรองแชมป์แห่งประเทศไทยมายากลครับ ศิลปหัตถกรรมทางด้าน นักเรียนที่เมืองทองล่าสุดครับได้รองแชมป์ ลูกหลานชาวสุรินทร์ล้วนๆนะจากรุ่นสู่รุ่น ต้องให้ครูผู้กำกับไปช่วยด้วยนะเนี่ยเพราะว่าควรจะ ควรจะถอดไม่ได้ นะ ถอดไม่ได้ไหมเนี่ยดูดีนะครับเรามัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาปิด ปิด ปิดนะฮะจำสีเสื้อสองคนนี่นะฮะเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะนับจะนับแล้วจะนับแล้ว ห้า สี่สามสองหนึ่ง เป็นคนเสื้อขาวได้ไงครับปรบมือหน่อยครับโอ้โห ช่วงระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที โอ้โหเนี่ยนะครับ เมื่อกี้คนเสื้อขาวเนี่ยเป็นคนบัง นะฮะพอปิดฉากปุ๊บไปติดห่วงเขาได้ยังไงก็เรียกว่าบ่วงแห่งกรรมครับ บ่วงแห่งกรรม น้องอินกับน้องเอิญน้องอินน้องเอิญ ปรบมือหน่อยเด็กชั้นมสองครับ